สวัสดีครับ <coughs> ญาติธรรม ทุกๆคนนะครับ ผู้ปฏิบัติ นักปฏิบัติทุกท่าน ผู้มีจิตอันเป็นกุศล ทานศีลภาวนาปัญญา ทุกๆคน วันนี้ก็เป็นวันโกนนะครับ อีกวันหนึ่งนะ ซึ่งมีโอกาสได้มาคุยกับพวกเรานะครับ ถึงการบำเพ็ญการปฏิบัติธรรมนะครับ การที่เราได้น้อมจิตน้อมใจนะการปฏิบัติพระกรรมฐาน การนั่งสมาธินะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่สูงขึ้นมานะจากการบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทาน แต่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นะต้องประกอบซึ่งกันและกันนะการบำเพ็ญทานนะก็เป็นการสร้างบารมีเพื่อได้ทานบารมีเหมือนพระพุทธเจ้าที่ท่านได้บำเพ็ญมาได้ทำมาเช่นกัน เพราะฉะนั้นการแบ่งปันเงินส่วนหนึ่งที่เรามีบริจาคทำทานด้วยกันถวายอาหารข้าวหวานพระช่วยเหลือผู้ยากไร้ให้สิ่งของผู้ยากไร้หรือแม้แต่การช่วยเหลือด้วยแรงกายก็ตามนะครับ ถือว่าเป็นการเสียสละจากตัวเราไม่มีจิตที่เป็นโลภมากสะสมจนเกินไปทำให้เรารู้จักสละเรียกว่าจาคะทานเหล่านี้ไปให้กับผู้ที่เขาต้องการหรือเดือดร้อนหรือแม้แต่บำเพ็ญอยู่ในพุทธศาสนาทอดกฐินทอดผ้าป่าหรือถวายทานสังฆทานอาหารข้าวหวานเครื่องดื่มก็ตามเหล่านี้เป็นฐานของการเป็นมนุษย์นะการแบ่งปันถ้าเราเป็นผู้ที่ มัก เก็บ นะครับมักเก็บก็คือ ไม่บำเพ็ญจาคะ เราก็จะเป็นบุคคลที่ มีความโลภ เพิ่มพอก เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นการบริจาคทานก็เป็นการจาคะที่ทำให้เราเกิดการเสียสละ การให้เราลดความตระหนี่ นะลดความโลภ นะของตัวเรานั่นเองนะครับ อันนี้มีคุณมหาศาลและ การบริจาคทานนี้ก็จะส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดี ในการข้างหน้านะครับนะทั้งภพนี้และภพหน้า ก็จะส่งผลให้เรามีทรัพย์สินเงินทองนะ มาคอยดูแลเจือจุน ตัวเรานะครับ ลำดับต่อมาก็คือการรักษาศีลที่บอกพวกเราว่า ควร รักษาศีลให้สะอาดบริสุทธิ์ นะบุคคลที่จะเป็นมนุษย์ได้นะครับถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐแล้วเนี่ย จะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์ นะมีศีล นะที่สะอาดนะครับนะไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ นะ ไม่ลักขโมยของใครสิ่งของใดๆที่ไม่ใช่ของเรา นะไม่ลักขโมย แม้แต่หนึ่งมาสกหนึ่งมาสกก็คือหนึ่งสลึงเนี่ย นะก็ไม่เอานะครับ นะไม่ประพฤติผิดในกาม นะครับ ไม่ พูด โกหกนะไม่พูดปดมดเท็จไม่ส่อเสียด นะการพูดส่อเสียด นะ การพูดคำหยาบ นะพูดให้ร้ายนะครับ การพูดเนี่ย พูดมากยิ่งเกิดโทษเนี่ย พูดมากมันจะทำให้เราเพ้อเจ้อนะครับ พูดเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยนะครับก็จะเกิดการนินทา เกิดอะไรไปเรื่อยเพราะว่า เราตามไม่ทันหรอกนะมันก็จะไปเรื่อยสมองคิดพูดไปเรื่อยครับ นะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่สำหรับผู้ปฏิบัตินะพูดน้อยลงนะครับพูดน้อยลง นะทำงานก็พูดได้แต่ว่าพูดเรื่องต่างๆเรื่องไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้เราก็ลดลงไปนะครับฝึกตัวเรานะครับแล้วก็ ข้อที่5ก็คือศีล5นะครับ ข้อที่5ก็คือสุราเมรยะนะ เครื่องดื่มที่ทำให้เรามึนเมาทุกอย่างนะครับไม่แตะไม่ต้อง แล้วก็สำหรับ ผู้ปฏิบัติ ก็ควรมีวันพิเศษเช่นวันโกนวันพระ ถือศีล8นะครับเช่น ข้าพเจ้าเองวันนี้วันโกนนะวันที่13นะ 12 นะครับ วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นวันโกน ซึ่งเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชุดแล้วก็รับศีล 8 แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงวันมะรืน ถ้าท่านปกติก็จะอยู่ยาวไปถึงวันพระข้ามคืนหนึ่ง วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใครไม่มีเวลาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็คืนหนึ่งก็ยังดีนะครับ น้อมอาราธนาศีล ก็ถือว่าได้บารมีที่สูงขึ้นนะครับ ลำดับต่อมาคือเรื่องของสมาธินะครับ เรื่องของสมาธินะ เป็นการบำเพ็ญบุญกุศลที่สูงขึ้น แล้วก็ไม่ได้ใช้เงินทองอะไร ใช้จิตใจของเราให้บริสุทธิ์นะครับ กราบพระ 5 ครั้ง กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วกำหนดจิตนั่งสงบนิ่งมองตรงไปนะครับ เรียกว่าการปฏิบัติแนวกสิณ 10 นะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์ได้สอนไว้ คุณแม่ชีพิมพาทองเก่านะครับ ให้นิ่งอยู่นะ ในอารมณ์ มองตรงไปข้างหน้านะครับ เบาๆ หลับตาแล้วมองตรง 20 นาที โดยไม่คิดอะไร ทำจิตให้ว่างเปล่านะ แล้วก็รวบรวมบุญ แล้วก็ออกจากกรรมฐานนะ ทำแบบนี้ต่อเนื่องทุกวัน เช้า กลางวัน เย็นได้ ถือว่าดีมากนะครับ แบ่งเวลา ทำไมเราต้องแบ่งเวลา เพราะว่าบุญที่ว่าด้วยสมาธินะ แม้ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ขณะจิตที่สงบเท่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยนะ เป็นบุญที่มากมายมหาศาล ยิ่งกว่าการทำทานทั้งปวง การรักษาศีลนะครับ มากมายนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราพยายามตั้งใจนะครับ ฝึกปฏิบัติให้ต่อเนื่อง อย่าเบื่อหน่ายการทำความดีนะครับ อย่าเบื่อหน่ายการทำความดี จงประพฤติปฏิบัติแม้จะยากเข็ญแค่ไหนก็ตาม ขอให้มีความอดทนนะ มีความอดทนต่อการปฏิบัติให้มาก แล้วตั้งใจทำให้ต่อเนื่อง อย่าละทิ้งความเพียรเด็ดขาดนะครับ ทำไปต่อเนื่องจนฝ่าชีวิตเราจะไม่อยู่ แล้วทำชีวิตของเราในแต่ละวันให้มันใสสะอาดมากขึ้น คิดดี พูดดี ทำดีนะครับ ให้มันหมดกิเลส โลภโกรธหลงให้มันเบาบางลงนะครับ ด้วยสติสัมปชัญญะนะครับ ที่เราฝึกการยืนเดินนั่งนอนสติปัฏฐาน 4 มีสติอยู่กับตัวตลอดนะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือการเจริญปัญญานะ ปัญญานะ ทานศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา การเจริญปัญญาคือขั้นของสูงสุดนะครับสำเร็จถึงอรหันตนิพพานได้นะเมื่อบุญบารมีเต็มก็จะสำเร็จได้โดยธรรมชาติด้วยจิตดวงนั้นมีความสะอาดบริสุทธิ์ งั้นการเจริญปัญญาคือทำจิตของเราให้เห็นตามความเป็นจริงนะครับว่า กายนี้ไม่เที่ยงนะครับ ให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคำว่าไตรลักษณ์ไตรคือสามลักษณะสามคือไม่เที่ยงกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา กายนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และจะดับไปแน่นอน กายนี้เป็นทุกข์กายนี้ไม่มีตัวตน ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่เที่ยงแท้หนอ พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ทุกวันกิจกรรมประจำวันของเราก็พิจารณาเข้าห้องน้ำอุจจาระปัสสาวะ ดูให้เห็นความสกปรกความเป็นไปนะครับของร่างกาย เราจะได้จิตเราจะไม่ยึดติดในร่างกาย ไม่ยึดติดในตัวตนนะครับ ถ้าหากว่าการยึดติดหรือมีอัตรามีตัวตนนะคิดว่าของกูตัวกูของกูนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราไปไหนไม่ได้ เพราะอะไรก็เป็นของเราหมดนะแต่ถ้าเราพิจารณาร่างกายนี้แล้วปล่อยวางเสียกายนี้ในวันหนึ่งต้องนอนอยู่ในโลงกายนี้ในวันหนึ่งจะต้องดับจิตออกจากร่างไปธาตุดินน้ำลมไฟจะต้องสลายไป ดินก็กลายไปเป็นคืนสู่ดินน้ำคืนสู่น้ำไฟสลายไปลมสลายไป คืนกลับ แสดงว่านั่นแหละสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือความไม่เที่ยง ให้เห็นตามความเป็นจริงแบบนี้เนืองๆนะครับนะไม่ยึดติดในตัวตนของเรานะครับทำสิ่งใดก็ทำหน้าที่ไปทำงานดูแลลูกครอบครัวก็ทำหน้าที่ไป แต่ให้มีจิตพิจารณาอยู่แบบนี้เนืองๆไม่ยึดติดในอัตตาตัวตน ค่อยๆละค่อยๆวางแล้วฝึกนะและที่สำคัญคือมีสติสัมปชัญญะในการควบคุมดูแลในการใช้ชีวิตของตัวเราเองนะครับ ให้รู้เท่าทันกิเลสนะช่วงนี้คำพูดนี้ความคิดนี้เป็นกิเลสหรือเป็นบุญเป็นกุศล หรือเป็นกลางๆนะเป็นว่างไม่มีดีใจไม่มีเสียใจ เป็นเฉยๆอันนี้คือเสียใจ อันนี้คือดีใจให้รู้อยู่เสียใจก็รู้ว่าเสียใจมีสติรู้แต่ไม่ยึดติดดีใจก็ให้รู้ว่าดีใจมีสติรู้แต่ไม่ยึดติดไม่ดีใจไม่เสียใจไม่สุขไม่ทุกข์ ก็รู้ว่าเฉยๆ เป็นอุเบกขาไม่สุขไม่ทุกข์ ให้มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่ สติคือความระลึกได้ ระลึกได้อยู่ว่าเราสุข เราทุกข์ เราเฉยๆ สัมปชัญญะคือรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสัมปชัญญะรู้ว่าเรากำลังนั่งอยู่แบบนี้ นอนอยู่แบบนี้ เดินอยู่แบบนี้ รู้อาการกาย รู้สิ่งที่เราทำ ทั้งสองอย่างนี้จะทำงานคู่กัน ฝึกบ่อยๆ ฝึกให้รู้ตัวรู้ตนอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอน เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นะครับ จะทำให้เรามีสติมากขึ้น แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะ ลดกิเลสโลภโกรธหลงลงนะครับ สิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ ใครไม่เคยนั่งกรรมฐานก็ภาวนาได้นะครับนะโมพุทธายะก็ได้นะครับ น้อมจิตถึงพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นะกราบพระ5ครั้งแล้วก็กำหนดจิตนะโมพุทธายะไปเรื่อยๆให้ได้108จบนะ 1,000 จบนะแบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งใจทำไปเรื่อยๆทำให้จิตสะอาดนี่ก็เป็นบุญมหาศาลนะแล้วก็ได้เกิดประโยชน์กับตัวเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำความดี ไม่ว่าจะเป็นทาน ศีล สมาธิ ปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้จะติดตามเราไป เป็นเพื่อนเราตลอดไปทุกภพทุกชาตินะครับ เมื่อวันที่เราจากไปจะไม่มีใครไปกับเรานะครับ เพื่อนที่รักเรา เพื่อนที่เรารัก ครอบครัว พ่อแม่ลูก พี่น้องที่รักกันมากมายก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเราได้ ที่จะไปกับเราได้ สิ่งเดียวที่จะติดตามทุกคนไป ก็คือบุญกุศลบารมีที่เราทำทุกวัน งั้นสิ่งเหล่านี้ที่พูดกับทุกท่านไปก็คือสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยตัวเราทุกๆวัน จิตเราก็จะมีความสุข กายใจก็จะมีความสุข เพราะเป็นผู้ให้ตั้งแต่ทาน และมีศีลที่สะอาด มีสมาธิ มีสติสัมปชัญญะเจริญปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริงอยู่ตลอดเป็นต้น เพราะนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจบำเพ็ญเพียรนะครับ วิกฤตของโลกเกิดขึ้นมากมาย โควิดเกิดขึ้นระดับโลก ปัจจุบันนะ บางประเทศยังลำบากอยู่เลย ยังตายกันมากมายนะครับ แล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เตือนให้มนุษย์หมั่นเร่งทำความดีแล้วนะครับ ให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับความดี อยู่กับพระพุทธเจ้านะครับ เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ บุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรมา ขอแผ่ไปให้ทุกท่านที่ได้ฟังวิดีโอชุดนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และจงมีความมุ่งมั่นนะ มีแสงสว่างแห่งธรรมนำทางทุกคนให้มีภพ มีภูมิที่ดียิ่งขึ้น จนถึงพระนิพพานในที่สุดทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ